ถี่ถ้วนแล้วคุยกันแล้วนะคะ ปรึกษาอย่างละเอียดแล้วนะคะ
ต้อง
ในการตัดสินใจครั้งนี้
ต้องบอกว่าก่อนที่จะเข้ามาชีวิต
ค่ะ
จูนี่ยังเป็นจูนี่ลำซิ่งธรรมดาอยู่วันนี้ชีวิตเปลี่ยนไปเป็นจูนี่โตเกียวมิวสิก
แมนค่ะ แมนค่ะ ตอน
ถ้าวันนี้เราพูดเรื่องนี้ออกไปจะมั่นใจไหมว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนจะเปลี่ยนในทางที่ดีหรือไม่ดี
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแม่แม่ เอฟ ซี ว่าจะให้โอกาสหนูไหมนะคะ ก็เป็นการตัดสินใจที่หนูคิดมาคิดหนักพอสมควรนะคะ กว่าหนูจะตัดสินใจได้นะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าการการพูดในครั้งนี้แม่แม่จะให้โอกาสหนูไหม แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้หนูต่อไปไหมนะคะ
ซึ่งอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องยอมรับเนาะ
ค่ะ
ยอมรับแล้วก็จะไปต่อในทิศทางไหนก็ก็เป็นเรื่องของอนาคตเป็นเรื่องของต่อจากวินาทีนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ซึ่งก็เขาก็ตัดสินใจของเขาแล้วเนาะ
ค่ะ
เราก็ไปเพียงแค่ยืนอยู่ข้างๆ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
และให้กำลังใจแล้วก็เชื่อมั่นในความสามารถว่าถึงแม้วันนี้ครูจูนี่จะอยู่ที่ไหนหรืออยู่ตรงไหนหรือจะยังไงก็ยังเป็นครูจูนี่เพราะนั่นคือเขา
ค่ะ
ที่
ที่เป็นเขาแบบนี้ที่เป็นความสามารถที่ติดตัวเขาแบบนี้
แบบนี้
ค่ะ
ยังไงก็มองที่ความสามารถหรือมองที่คุณภาพงานอยู่แล้ว
นะคะ
ค่ะ หวังว่าแม่ๆจะมองในมุมนั้นเหมือนที่บอสมองมาตลอดนะคะ จุนนี่ขออนุญาต
พร้อมไปคะ
<laughs> ทำใจมาสักพักพร้อมค่ะ
ก็คิดก็คิดอยู่เนาะ
<laughs> คิดค่ะคิดคิดหนักอยู่ค่ะ
คิดเยอะอยู่เพราะว่ามันมันก็มีกระทบหลายๆอย่าง
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่จะกระทบดีหรือไม่ดีอันนี้ต้องมาลุ้นต้องมา
อยู่ที่ เอฟ ซีจะ
ใช้ยู เอฟ ซี จริงๆนะคะ
ค่ะ หนูขออนุญาตพูดถึงคนพิเศษ คนพิเศษที่สุดเป็นเหมือนดังแก้วตาดวงใจนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตเปิดตัวอะไรได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ขออนุญาตแนะนำอย่างเป็นทางการค่ะ แม่แม่ค่ะ
แก้วตาดวงใจของครูจูนนี่โตเกียวมิวสิกครับ
ค่ะ
เชิญค่ะ
นี่ตี
ผู้ใดล่ะ
<laughs>
น้ำอูนบอกค่ะน้ำอูนนะคะน้องน้ำ
อ๋อน้ำอ๋อม
อย่าบอกนะว่านี่คือคุณพ่อ
<laughs>
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
น้องชาย
น้องชายค่ะ น้ำอุ่นเป็นน้องไส้น้องหลายคนก็ถามมาตลอดว่าน้ำอุ่นกับจูนนี่เป็นพี่น้องกันจริงๆไหมพี่น้องกันจริงๆนะคะจูนนี่เป็นเอื้อยน้ำอุ่นเป็นน้องไส้สุดทอง
ครับ ครับ
นะคะ เป็นพ่อแม่พ่อแม่เดียวกันนะคะ
ครับ
แล้วก็
แล้วตัวน้อยๆคือ
ตัวตัวเล็กนี่คืออ่าลูกสาวของจูนนี่เองค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
<laughs> ว่าเป็นสิลาออกจากคู่ปะนะว่าเป็นสิออกจากโตเกียวปะว่า
โอ้ อ๋ออันนี้
อ๋อ
อืม
หนูหนูคงไม่ลาออกค่ะหนูคงแก่แก่ตายค่ะนี่ <laughs> อ่า
<laughs> แก่คา
หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะคะเพราะว่า หลายหลายท่านอาจจะทราบมาบ้างแล้วนะคะหลายคนเพิ่นก็อาจมีมีโต้เถียงกันอยู่ในคอมเมนต์นะคะว่า
เมื่อคืนเนี่ยโอ้บักคักเลยล่ะเนาะ
แมนค่ะ
เถียงกันแบบบักยังไงเลยเมื่อคืนนี่
ใช่ค่ะเถียงหลายๆเรื่องเนาะ
ครับ
แล้วก็จุนจุนนี่ขออนุญาตแนะนำอย่างเป็นทางการอันนี้คือลูกสาวของจุนนี่นะคะอ่าสองขวบเจ็ดเดือนแล้ว
ชื่อน้อง
อืม
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่ออะไรคะ อะไรนะ
น้องอะไรนะ
น้องอะไรนะคะ
น้องอะไรคะ น้อง น้องอะไรนะพูดชัดๆค่ะ น้อง
น้องมัดหม
มัดม
น้องมัดมี
ีค่ะ
ี
เปิดตัวทายาทอสูรที่แท้จริง
บยาน
โอ
<laughs> ถ้าอยาก
คน้เดี๋ยว
ย
จอมอยู่
บยานคน
กับมาเห็นอะไรข่อยขี้หอดลูกข่อยได้บัดนี้
<laughs> เอา
เออ
<laughs> ต้องต้องขอ